ทดลองกินข้าวครั้งเดียวดูหรือยัง อยู่ได้ไหม ได้เนาะ ดื่มน้ำน้ำปานะเข้าไป นี่ถ้าเราฝึกมันก็ได้นะแต่จริงมันเหมือน เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันต้องอย่างนั้นแต่ถ้าเราไม่ฝืนเลยมันก็ไม่ได้ แต่พอฝืนอ้าวมันได้นี่ ทำ
หลงหิวไปหา
ทรมานไหม
หลงหิวไปคือบ่ได้หิวแหม
หลงลืม มันลืมหิวเลยนะลืมหรือเปล่า
ลืม
ลืมนะบางคนก็ลืมนะทำนู่นทำนี่ก็แก๊กก็แก๊กก็ลืม ถ้ายิ่งทำความเพียรยิ่งภาวนา นะ มันก็ยิ่ง มันไม่ได้ใส่ใจเลยนะมันไม่รู้ไม่รู้เลย
ทั้งข่าว
ถึงเวลานี้ ควรก็กวาดลานวัดไปถ้าจะเดินจงกรมกลางวันเนี่ยนี่ตรงลานปูนนี่ก็ได้นี่นี่ทางเดินจะเดิน เอารองเท้าคู่นี้ไว้เราจะเดินกี่ก้าวแล้วก็ก้าวไป แล้วก็เอารองเท้าอีกข้างหนึ่งไว้แล้วก็เดินจากรองเท้านี้ไปหารองเท้านู้น เดินแล้วก็กำหนดสติอยู่กับพุทโธ ดูกับลมดูกับเท้าอยู่กับคำบริกรรม สามประการให้เป็นวสีเดียวกันหายใจออก เดินซ้ายหายใจเข้าเดินขวา หายใจออกเดินซ้ายพร้อมกับพุทเดินขาเดินนี่หายใจเข้าพร้อมกับโธแล้วแต่บางทีอาจจะเข้าด้านซ้ายด้านขวาแล้วแต่ถนัด ให้จับแบบนั้นแหละ จับอยู่ ในขณะที่เราอยู่อยู่อยู่กับลมหายใจเข้าออก จิตมันก็เผลอแวบไปคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เนี่ยให้รู้ทันเลยอ้าวเผลอจากงานละเราทำงานก็คืองานอยู่กับ ความสงบนี่ทำไมต้องไปตรงนู้นใช่ไหม นะมันจิตมันเผลอก็เรียกว่าเรารู้เท่าทันเรียกว่ามีสติ ถ้าเราเผลอแล้วเราคิดเตลิดเปิดเปิงลืมเลยพุทโธก็ลืมอะไรก็ลืมนี่เขาเรียกว่าเผลอสติ พอรู้ตัวอ้าวมันไปนู่นตั้งนานตั้งแต่เมื่อไหร่วะ นี่พอรู้ตัวนี่เรียกว่าสติเกิดการรู้เท่าทันสติเรียกรู้เท่าทัน ส่วนปัญญาคือตัวไหน ปัญญาคือในขณะที่รู้เท่าทันแล้วเนี่ย นะ เราอย่าเพิ่งดึงดึงจิตเข้ามาให้เอา ความคิดความนึก น้อมพิจารณาสิ่งที่เราไปเกาะนะว่าเป็นไตรลักษณ์เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาเป็นของเกิดของดับไม่นานก็ต้องเสื่อมสลายทุกอย่างเสื่อมสลายหมดไม่รู้ไปเกาะทำไมไร้สาระ อันนี้คือตัวปัญญานะเป็นการกล่อมอบรมจิต นะมันก็เข้ามา เข้ามาก็อยู่นี้ แต่ถ้าจะพิจารณาให้มันท่องแท้จริงๆก็อาศัยความนิ่ง นั่งสมาธินิ่งๆแล้วก็น้อม พิจารณา แต่ปัญญานี้ก็ได้จากการฟังฟังแล้วก็เอาไปพิจารณาตามเรียกว่าจินตามยปัญญาคือไปจินตนาการตามเหตุ ที่พระท่าที่ได้ฟังมาที่ได้ยินได้ฟังมาเรียกว่าจินตามยปัญญา ไปนั่งจินตนาการ มันจริงไหม เป็นอนิจจังจริงไหม เป็นทุกขังจริงไหมเป็นอนัตตาจริงไหมเป็นธาตุจริงไหม ทำไมถึงเรียกเป็นธาตุเป็นธาตุอย่างไร ทำไมถึงเป็นธาตุมีคำถามขึ้นเป็นธาตุอย่างไรเป็นธาตุอย่างไรคือค้นแล้วบ้าเนี่ยจะค้นหา อันนี้คือการหาคำตอบนะการให้จิตได้รับคำตอบ นี่คือการปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติทางจิต เมื่อจิตรู้แจ้งการได้คำตอบเรียกว่ารู้แจ้งเข้าใจอ๋อมันจริงๆด้วยอนิจจังจริงๆ โอ้เป็นทุกข์จริงๆ เป็นธาตุจริงๆ เราหลงยึดมาตั้งนานนี่เมื่อมันอ๋อมันเข้าใจมันก็มันก็จะคลาย คลายความถือมั่น นะอันนี้เขาเรียกว่าการปฏิบัติธรรมไม่ยากหรอกแต่เราต้องรู้จักโจทย์รู้จักตั้งโจทย์ให้จิต นะ โจทย์ที่จะใช้ก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตาผู้เจ้าเพิ่นเทศเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็บรรลุธรรมเพราะว่าอย่างเช่นว่า ภิกษุทั้งหลายรูปเที่ยงหรือไม่เที่ยงเนี่ยแสดงว่าต้องเอาอนิจจังเนี่ย ไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะเมื่อไม่เที่ยง นะควรหรือที่มันจะมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ล่ะ บังคับได้ไหมจะให้มันเที่ยงบังคับไม่ได้ เมื่อบังคับไม่ได้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ผมตั้งคำถาม เมื่อเมื่อบังคับไม่ได้มันก็ต้องเป็นทุกข์สิเป็นสุขได้ยังไงใช่ไหม เมื่อเป็นทุกข์ บังคับไม่ได้ควรหรือที่จะยึดมั่นสิ่งนั้นว่านั่นเป็นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นของของเรา แล้วคิดดูเอา เออบังคับก็ไม่ได้ มันก็ไม่เที่ยง แล้วก็เป็นทุกข์อีก แล้วควรหรือที่จะยึดว่านั่นเป็นเรานั่นเป็นของของเรา ปัญจวัคคีย์พิจารณาเออมันจริงๆก็ไม่ควรยึดใช่ไหมล่ะ นั่นเมื่อไม่ควรยึดเมื่อพิจารณาเห็นชอบอย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นชอบแล้วนี่ เห็นตรงแล้วนี่เห็นถูกแล้วสัมมาทิฏฐิเกิดแล้ว นะก็ถอนอุปทานได้ ใช่ไหมเมื่อปล่อยเมื่อวางเมื่อละจิตนี้ก็พ้น นะพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นจิตก็ มันมีอิสระไม่ยึดว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วก็มันก็อิสระมันก็มีความสุข เพราะมัน มันไม่ถูกวัตถุหรือว่าสิ่งต่างๆนั้นหน่วงเหนี่ยวใจ เขาจะบอกนี่ปัญจวัคคีย์ก็ทั้งห้าเพิ่นก็บรรลุธรรมเพราะเหตุนี้ ทุกคนเรียกบรรลุธรรมเพราะอาศัยไตรลักษณ์นี้ทั้งหมดนะ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่จะตรัสรู้ก็ต้องมาอาศัยไตรลักษณ์ เรียนรู้ตัวนี้ ถ้าเราทิ้งไตรลักษณ์ นะมันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิก็คือ เห็นผิดเนี่ยเห็นว่ามันเป็นตัวเป็นตนเห็นว่ามันเที่ยงเป็นมิจฉาทิฏฐิพระเจ้าว่า ถ้าพระสัมมาก็คือเห็นเห็นตรงเห็นสิ่งนี้มันเป็นจริงอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นต้องเอาจิตมาเรียนแต่เมื่อมันเข้าใจอยู่มันเป็นสัญญาอยู่ฟังไปปุ๊บก็ต้องเอาไปจินตนามะจินตามยปัญญา ทีนี้เมื่อจินตามยปัญญาแล้วจิตยังไม่เข้าใจยังไม่ลง ก็ต้องอาศัยการอบรมด้วยสมาธิแล้วบัดนี้ เอาจิตให้มันสงบ เมื่อฝึกจิตให้สงบเมื่อจิตสงบเรียบร้อย น้อมมาพิจารณาเพิ่มเติมอีก เอาความสงบนี่มาเจริญมาพิจารณาอีก เมื่อความสงบเรียบร้อยผู้เจ้าว่าแม้จะได้ฌานระดับไหนก็แล้วแต่มันยังไม่มีกิเลสอยู่เพราะฉะนั้นต้องเอาจิตมาน้อมมาพิจารณาต่อ มาต่อยอดจากสมาธิ เมื่อเอาสมาธิแล้วจิตสงบแล้วน้อมจากความสงบนั้นเข้ามาพิจารณาในเรื่องไตรลักษณ์นี้อีก อันนี้เรียกว่าภาวนามยปัญญาแล้วบัดนี้ เข้าใจไหมภาวนามยปัญญา ปัญญาจะเกิดจากการภาวนาแล้วมันจะเห็นแจ้งชัดขึ้นมากขึ้นเพราะว่าอาศัยสมาธิ นะ เพราะนั้นเราไม่ยากไปฝึกตามตามรูปแบบนี้แหละ นะเดี๋ยวก็จะเข้าใจจะเข้าใจทีนี้เราจะไปอยู่ทั้งโลกก็อยู่สบาย เรารู้จักเหตุรู้จักผลนะ กิเลสเรายังไม่หมดเราจะต้องมีภพแน่เรารู้อยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องดำเนินชีวิตชอบแล้วใช่ไหม อ่ามันก็ดำเนินชีวิตชอบอยู่กับโลกเหมือนโลกแต่ว่า นะดำเนินชีวิต ไม่ก็เอารัดเอาเปรียบ นะอยู่ในกรอบของศีล นะมันก็เป็นชีวิตที่ ที่ประเสริฐนะอยู่อย่างประเสริฐ นะเราก็เป็นผู้ไม่ประมาทนะเป็นคนดีนะอยู่อย่างในสังคมก็ไม่ไม่เป็นโทษกับสังคม ไม่เป็นโทษกับตนเองด้วยนะ คือเราภาวนาเนี่ยยุบหนอพองหนอผิดไหมไม่ผิดนะ พุทโธก็ไม่ผิดสัมมาอรหังก็ไม่ผิด ถ้าสามารถทำแล้วจิตสงบได้ แบบไหนก็ได้ถ้าจิตสงบถ้าทำแล้วมันไม่สงบแสดงว่าผิด เอ๊ะเอาพุทโธพุทโธแล้วมันไม่อยู่เลยแต่พระสัมมาอรหังทำไมอยู่วะถ้าสัมมาอรหังอยู่ก็เอาสัมมาอรหังนั่นแหละ ถ้าอานาปานสติมันอยู่ก็เอาอานาปานสติ เน้นอานาปานสติ ก็คือหมายก็ว่าเราต้อง ต้องรู้ที่ตัวเอง เอาตนตนเองเนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์เลยว่าเออมันอยู่ไหมล่ะ อืม ถ้าบอกว่า สัมมาอรหังเท่านั้นถูกพุทโธเท่านั้นถูกเนี่ยแสดงว่าผิดละพูดผิดละเพราะบางคนนี่ก็อัธยาศัยต่างกัน ถ้ามาพุทโธก็ต่อไปก็พุทโธ ถ้ามันสงบก็พุทโธแล้วก็พุทโธตลอดแต่พุทโธสัมมาอรหังไม่ใช่ทางบรรลุนะ ทางบรรลุก็คือต้องพิจารณาละ เอามาแยกแยะเอากายมาแยกแยะ เอารูป มาแยกแยะเอาเวทนามาแยกแยะพิจารณา เมื่อพิจารณาเนี่ยมันก็เป็นทางบรรลุทันทีทางแห่งการบรรลุบรรลุธรรมเข้าถึงธรรม ถ้าเราพิจารณาอสุภะได้เอาอสุภะเลยมาเดิน เดินอสุภะนี่ ดีบางทีแจ๋วมากเลยเนี่ย เดินอนิจจังไม่ค่อยไม่ค่อยชัดถ้าเดินเอาร่างกายเป็นซาก ศพซากผีดิบร่างกายเป็นของสกปรก น้ำเลือด สะอาดไหมมีไหมในตัวเรามีไหม ไล่ดูแยกดูแยะดู สามสิบสองประการ อันนี้เรียกว่าอสุภกรรมฐาน ข้าวทิพย์ข้าวมธุปายาสเข้มข้นน้ำน้อย ที่พระพุทธเจ้าทรงเสวยก่อน สี่สิบเก้าก้อนสี่สิบเก้าคำกับนางสุชาดานะ นางสุชาดาก็มาแก้บนนั่นแหละ เรื่องแก้บนก็มีตั้งแต่ครั้งพุทธกาลน่ะ มาบนกับต้นไม้ อยากได้ลูก เลยมาขอบนแก้บนกับเทวดา ได้ลูกสมปรารถนา ที่ต้นไม้ต้นไม้กันนะก็เป็นต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระเจ้าตรัสรู้นั่นแหละเป็นไปแก้บนตรงนั้นแหละ พอผ่านไปเก้าเดือนก็ได้คลอดลูกคลอดลูกก็ จังหวะนั้นพระเจ้าก็เสด็จมาหา วิเวกตรงนั้นพอดีก็เห็นต้นมะสีมหาโพธิ์ต้นนี้น่านั่งใช่ไหมล่ะ เอาน่านั่ง เดินดูทิศนั้นทิศนี้ นะ นายโสธิยะพราหมณ์เนี่ย เป็นพราหมณ์ที่หาหญ้าคาเพื่อมามุงหลังคาเนาะเป็นคน สารหญ้าคาเมื่อก่อนมันไม่มีสังกะสีนี่ หญ้าคาถือว่าเป็นของดีนะถ้าใครได้มีหญ้าคา ได้หญ้าคามาก็เห็นท่าน ยืนอยู่ผิวพรรณท่านดีมากเพราะท่านเพิ่งละจากการอดอาหารแล้วมาฉันเนาะ ปัญจวัคคีย์ก็หนีใช่ไหมล่ะ ไม่อยู่อุปถากแล้วอ่าเพราะเป็นผู้มักมากแล้วกินข้าวแล้วแสดงว่าไม่บรรลุแล้ว เกิดศรัทธาก็เลย ถวายแปดกำมือที่เขียนว่าแปดกำมือจริงๆมันหอบนะ มันหอบใหญ่เลยแหละท่านก็เกลี่ยลงในทางทิศตะวันออกหันไปน้ำแม่น้ำเนรัญชลา กินข้าวสี่เก้าคำเรียบร้อยก็เอาถาดทองคำถาดนั่นน่ะ ไปลอยเพราะว่า นางสุชีราก็ถวายทั้งถาดนั่นแหละ เลยพูดว่าข้าพเจ้านี่ ที่แรกก็ให้ให้คนใช้มาเคลียร์เคลียร์พื้นที่ ตรงใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นเพราะเราได้สมปรารถนาแล้วอ่ะ นะเคลียร์พื้นที่ ทำความสะอาด นะเมื่อทำสะอาดแล้วมันก็พื้นที่มันก็ดีเนาะนาง คนใช้ไปทำสะอาดไว้ให้แล้ว พระพุทธเจ้าก็มาตรงนั้นพอดีก็โอ้พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ทำสะอาดไว้ดีอย่างดีเลย นะก็เลยหาที่นั่ง อืม นี่คนใช้ก็มามาเคลียร์พื้นที่อีกรอบหนึ่ง มาเห็นโอ้ที่เคลียร์พื้นที่ไว้นั่นน่ะ มาวันนี้ก่อนที่จะนำอาหารมา เซ่นสรวงเทวดาเทวดานั่งอยู่พอดีเลยว่ะพระพุทธเจ้าก็นั่งอยู่ <laughs> อยู่พันท่านดีเนาะนั่งเพราะท่านเล็งเห็นว่า ค้นคว้าหาหนทางในการประพฤติปฏิบัติตามลัทธิอื่นลัทธิอื่นเขาก็ทำตามแบบนี้เพื่อทำให้ยิ่ง ทำให้ยิ่งกว่าลัทธิอื่น จึงพิสูจน์ว่าลัทธิอื่นทำประพฤติอย่างนี้ ไม่มีทางบรรลุได้ สิ้นจากทุกข์ไม่ได้ เพราะประพฤติตามให้ยิ่งกว่าแล้วก็ไม่ไม่เห็นหนทาง อืม ก็เลยมาอธิษฐานว่า แม้หนังและเลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตาม เราจะเอาเรี่ยวแรงของเรานี่ประพฤติปฏิบัติถ้าไม่รู้ทางบรรลุแล้วเราจะขอให้แห้งตายอยู่ตรงนี้นะ ท่านอธิษฐานว่าให้แห้งตายตรงนี้เลยนะ จะไม่ลุกไปไหนอีก มารจึงมาไล่ไง มารจึงมาไล่ เพราะรู้ว่าหนทางที่ท่านจะทำเนี่ยจะบรรลุแน่เพราะว่า ท่าน ระลึกย้อนหลังไปถึงเรื่องของการทำอานาปานสติ แล้วเกิดฌาน นะตอนอายุเจ็ดขวบที่ใต้ต้นว่านะท่านว่านั่นน่าจะเป็นหนทางบรรลุ เพราะว่าอาศัยความสงบเป็นฐานใช่ไหม พอท่านได้ความสงบแล้ว เอาความสงบนั่นนะมาพิจารณาปฏิจจสมุปบาทแสดงว่าความสงบนี้ยังไม่บรรลุนะ เป็นเหตุให้ไปรู้อดีตชาติเป็นเหตุให้ไปรู้การเวียนว่ายตายเกิดสัตว์แต่ยังไม่เป็นพระอรหันต์นะ แต่เหตุที่ทำให้เป็นอรหันต์ก็คือการ พิจารณาปฏิจจสมุปบาท พิจารณาความตายนี่แหละทำไมต้องตายวะ อ๋อเพราะหมดสภาพคือเจ็บไข้ มันมันมันหมดสภาพ ทำไมต้องมาเจ็บไข้เพราะมันแก่ทำไมต้องแก่เพราะมันเกิดเนี่ยแสดงว่าเข้ามาสู่การพิจารณากายแล้วนะ เข้าใจไหม ไล่พิจารณากายแต่กายของพระองค์ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท เข้าไปสู่นู่นแหละ ไปเห็นภพเพราะมีภพให้เกิดทำไมต้องมีภพ เพราะมีอุปทานอุปทานก็คือกรรมเนาะกรรมุปทานอัตวานุนุปทานก็คือการยึดว่าเป็นตัวเป็นตนไง นะ อุปทานนี่มันมาจากไหน นะ ตัณหาแม้ตัณหาคือความทะยานอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น จึงเป็นให้เหตุให้เกิดการแสวงหาก็เลยเกิดกรรมกรรมมุปทานนี่เกิดเมื่อมีกรรมภพก็เกิดใช่ไหม เนี่ยท่านก็เลยพิจารณาพวกนี้แหละ จากหลังจากสมาธิได้แล้วนะ อานาปานสติได้แล้วท่านคือกรรมาเดินตัวนี้ ทีนี้ก่อนหน้านั้นน่ะท่านก็เลยเอาถาดนั้นไปไปเสี่ยงเนาะ เอาถาดทองคำไปเสี่ยง เอาไปลอยน้ำแม่น้ำเนรัญชลานั่นแหละ แม่น้ำเนรัญชลามันไหลลงไปเรื่อยๆทาง ทางทิศใต้เนาะ ทางทิศใต้ ไหลอย่างช้าๆ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้นะน้ำเนรัญชลากลายเป็นทรายหมดแล้วนะไม่เป็นน้ำละผ่านมา สองพัน เกือบ สามพัน ปีเนาะ สามพัน ปีแล้ว ปีนี้ สองพัน เท่าไหร่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นับย้อนถอยหลังไปอีกสี่สิบห้าปีพระผู้วันที่ตรัสรู้นี่นับย้อนไปอีกสี่สิบห้าปีในวันนั้นยังเป็นน้ำดีอยู่ แต่สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับสี่สิบห้ามันมันก็ได้ว่า สามพัน กว่าปีแล้ว เป็นทรายหมดแล้ว แต่ไม่เคยเห็นหรอกไม่เคยไปหมู่ที่เขาไปเขามาเล่าให้ฟัง ท่านก็ถือถาดไป อธิษฐานว่า ถ้าเราจะสามารถบรรลุธรรมด้วยหนทางของเราเอง ขอให้ถาดทองคำนี้จงลอยทวนน้ำนะท่านอธิษฐาน พอลงไปแล้วก็เอาถาดเปล่าเนี่ยที่ใส่อาหารท่านฉันหมดแล้วนะมันเป็นถาดเปล่า ดันไปในตลิ่งฝั่งดันไปแล้วก็ควักน้ำใส่ไป มันก็หมุนเคว้งเคว้งเคว้งตามน้ำมันก็ดันลงใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนกับทำท่าไม่อยากลงอ่ะแหละ มันก็เคว้งเคว้งออก ห่างไปเรื่อยๆห่างไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันค่อยๆลอยขึ้นทวนน้ำ ถาดนั้นลอยทวนน้ำเอง ท่านก็มองดู เราคงจะบรรลุ นะหนทางก็คือเข้าถึงฝั่ง รู้แจ้งในพระนิพพานแน่คือทางพ้นพ้นจากทุกข์ทางดับทุกข์ดับการเวียนว่ายตายเกิดเกิดแก่เจ็บตาย นะ ทีนี้ถาดทองคำนั้นก็เลย นะไปเจอน้ำวนมันก็วนวนวนอยู่แล้วก็จม จมลงก้น ก้นแม่น้ำ จมลงไปนี่มันลงไปไหนไปสู่อีกมิติหนึ่ง เป็นมิติของเมืองนาคนะ แล้วก็ลงไปที่อยู่ที่เมืองนาคมีพญานาคตัวหนึ่งนอนขดเป็นวง อยู่ใต้พื้น พิภพนะพิภพของเมืองนาคนอนขดเป็นวงอยู่ แล้วก็ถาดทองคำถาดนี้ ตกไปซ้อนกันเป็นถาดที่สี่ ถาดที่หนึ่งของพระพุทธเจ้ากุกุสันทะ ถาดที่สองเป็นของพระเจ้าพระพุทธเจ้าชื่อว่าโกนาคมนะ ถาดที่สามชื่อว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่แล้วชื่อว่าพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ถาดของพระองค์ในซ้อนใบที่สี่แกล้มลงไปตรงนั้น แสดงว่ามีพระเจ้ามาอธิษฐาน นะ เรื่องของการฉันอาหารเนี่ยที่นั่นนี่สี่พระองค์แล้ว นาคตัวนี้นี่นอนอยู่ในนั้นพอได้ยินเสียงถาดกระทบกันสะดุ้งตื่น เนาะถาดมันกระทบกันดังแกล้งเนาะ สะดุ้งตื่น แล้วโงหัวขึ้นมา แล้วก็แงกเข้าไปมองดูถาด เห็นถาดที่สี่ซ้อนอยู่ โอ้มีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นอีกองค์แล้ว แล้วก็นาคก็เอาหัวขดแล้วก็หมอบแล้วก็นอนเหมือนเดิมหลับ <laughs> เนี่ยรู้ตัวแค่นั้นแหละแล้วก็หลับ นาคตัวนี้นี่ จะสะดุ้งตื่นในถาดที่ห้าของพระเจ้าศรีอริยะเมตไตร แล้วจึงคลายขนดออกแล้วก็ขึ้นมาข้างบน แล้วก็มาอธิษฐานมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็จะบรรลุธรรมในยุคพระศรีอริยเมตไตรนาคตัวนี้นะ จะตื่นอีกครั้งหนึ่งในยุคพระศรีอริยเมตไตรคือนอนตลอดกลับเลย <laughs> นอนอย่างเดียวไม่ได้ไปไหน จะสะดุ้งตื่นแล้วจะขึ้นมาตรงนั้นเพราะเพิ่นอธิษฐานอย่างนั้น นะ ในพุทธเจ้าองค์ที่หนึ่งนะนาคตัวนี้เคยเกิดเป็นสามเณรได้อุปถากพระอรหันต์ พระอรหันต์ห้าร้อยรูป เนื่องจากพระห้าร้อยรูปนะให้อุปถากโอ้โหมันหัวปั่นเลยเหนื่อยเลยอธิษฐานว่าบุญกุศลที่เราได้อุปถากพระอรหันต์เนี่ยขอให้พระเจ้าเกิดชาติหน้าขอให้ได้พักผ่อนเต็มที่เลย <laughs> ขอให้ได้พักผ่อนเต็มที่ ฮะเลยไปเกิดเป็นนาคนอนอย่างเดียวพักผ่อนเต็มที่ พักผ่อนสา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 มกลับแล้วนะยังไม่ตื่น <laughs> ไม่ตื่นตื่นแค่ถาดกระทบกันเนี่ย จะตื่นอีกคราวหน้าในยุคพระศรีอริยเมตไตรได้พักผ่อนเต็มที่เลยใครอยากอธิษฐานไปพักผ่อนแบบนั้นก็เอาเด้อ นอนอย่างเดียวเลย เลยไม่ได้เสวยสมบัติเลย ทรัพย์สมบัติมีอยู่รอบเลยนะวิมานน่ะมีหมดแต่ไม่ได้เสวยพี่มีแต่นอนอย่างเดียว พระเจ้าว่านาคคนนี้มีฤทธิ์มากนะมีฤทธิ์เหนือพญานาคทั้งหลายแต่ว่าไม่เคยแสดงฤทธิ์ไม่เคยออกมาเลยในหลับอย่างเดียวเลย เราภาวนาก็อธิษฐานอย่างนี้บ้างนะอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้นะ เนื้อจะแห้งไปก็ตามเราจะไม่ลุกจากที่ พญามารก็จะมาเลยเนี่ย มารมาเลยนะ เดี๋ยวปวดฉี่มาแล้ว ปวดเยี่ยวก็มาแล้วบัด เดี๋ยวก็มดก็มาบัดนี้ น้องอธิษฐานเดี๋ยวก็มดมาไต เดี๋ยวก็ยุงมาไล่ <laughs> เดี๋ยวก็เวทนามาเนี่ย แพ้พญามารนะลุกหนีกั้งจ้างเลยได้นี่ ในชาติก่อนนะพระพุทธเจ้าเกิดเป็นดาบสฤาษีก็เคยอธิษฐานแบบนี้อยู่นะ แต่เพิ่นอยู่ใต้ต้นหมากเม่า เพิ่นก็เดินได้เห็นต้นหมากเม่าอยู่ในป่า เป็นฤาษีดาบสออกไปหากินหัวเผือกหัวมัน พอกินหัวเผือกหัวมันแล้วเขาวิ่งแสวงหาก็เลยเอ๊ะการแสวงหานี่มันเป็นกิเลสนี่นา เราทำจะทำยังไงถึงจะให้ความเพียรของเรานี่แผดเผากิเลสได้ยิ่งขึ้นไป อันนั้นเป็นช่วงสั่งสมบารมีนะ ขณะนั้นก็ยังแผดเผาเผากิเลสแต่ว่าภาวนาไม่ไปเลยเพราะว่าอะไร จิตมันค้างพุทธภูมิเนี่ย ทั้งที่ภาวนาพิจารณากายอย่างเข้มข้น พิจารณาเวทนาอย่างเข้มข้นชำระกิเลสอย่างเข้มข้น นั่งอธิษฐาน เราแม้จิตมันส่งไปว่าไปหานู่นหานี่ก็ถือว่าเป็นกิเลสพยายามสงบจิต นั่งใต้ต้นหมากเม่า อธิษฐานขึ้นว่า เราจะไม่แสวงหาที่อื่นนอกจากใบหมากเม่าอย่างเดียว ก็รูดเอาใบหมากเม่ามากินกินเสร็จแล้วก็อยู่ พอถึงวันถัดไปก็เอาใบหมากเม่าอีกมากินแล้วก็อยู่นั่นแหละ รูดใบหมากเม่ามากิน ใบหมากเม่าเนี่ยไม่ลุกเลยนะ กินอยู่นะรูดกินอยู่นะใบมันออกใหม่ก็พอเก่ากินวันละกำ วันละกำ จนพระอินทร์นี่ร้อน ร้อนเพราะอะไร ตบะของท่านเนี่ยความเพียรของท่านมันเล่าร้อนไปถึงพระอินทร์ อืม พระอินทร์ว่าเอ๊ะบุรุษผู้นี้แสวง ออกมาทำความเพียรเนี่ยเพื่อต้องการจะได้สมบัติสวรรค์ในชั้น ชั้นของเราหรือเปล่าถ้าเขามาเกิดในสวรรค์นี่ บัลลังก์ของเรานี่แย่แน่เลยบัลลังก์ของพระอินทร์พระอินทร์จะตกสวรรค์เลย เพราะกำลังเป็นใหญ่อยู่แต่ถ้าว่าตายจากนั้นไปบุญมันเยอะเหนือกว่าถ้ามาเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ก็ต้องได้ขึ้นครองและครองราชย์แทนครองราชย์ในสวรรค์แทนพระอินทร์ก็กลัวเสียอำนาจเนาะ เนี่ยกลัวเสียอำนาจลงมาแล้วก็ มาไต่ถามได้ท่านคือใครทำไมถึงมาอย่างนี้ เรากลัวจะตกบัลลังก์ว่ะ ในโลกมนุษย์เนี่ยเอายศเอาอำนาจเอาเงินเนาะมาเป็นอำนาจแต่ที่นู่นเนี่ยแย่งกันไม่ได้นะเอาเงินไปเอายศไม่ได้ บารมีสูงกว่าพอขึ้นทีหลังก็จะเป็นอำนาจนะก็ได้ขึ้นอำนาจได้ นะเพราะอาศัยบุญเนี่ย บุญที่เหนือกว่า เพิ่นว่าเราทำความเพียรนี่เราไม่ได้ปรารถนาสวรรค์เพิ่นว่าท่านเบาใจเถอะท่านพระอินทร์ว่า เรามุ่งมั่นทำความเพียรอยู่นี่เพื่อมุ่งสู่โพธิญาณเท่านั้นเห็นไหม เพื่อปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า มุ่งสู่โพธิญาณเท่านั้น นะอันนี้เป็นการบำเพ็ญวิริยะบารมีและขันติบารมีของเราคน เข้าใจป่ะ เป็นขันติบารมีเด้ ของเขามีแต่ขันแตกเนาะหมดมาแตกแล้ว ขันแตกบารมี พระองค์เนี่ย ทำความเพียรทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อมุ่งโพธิญาณเห็นไหม พวกเรานี่ก็เหมือนกันบำเพ็ญภาวนานี่มุ่งสู่ ความหลุดพ้นนะมุ่งสู่นิพพานเท่านั้นนะอธิษฐานอย่างนี้เลย แต่ท่านตายจากชาตินั้นไปท่านก็ไปเกิดพรหมโลกได้ไม่ได้ไปเกิดสวรรค์เลย เพราะความเพียร จากการทำสมาธิภาวนาไปเกิดพรหมโลก มีอยู่ชาติหนึ่งพระองค์พุทธเจ้าเราเกิดเป็นกระต่ายน้อย เพิ่นว่าไปเห็นฤาษีดาบสแล้วก็เลยนึกอยากทำบุญให้ทาน นะอยากทำบุญให้ทานก็เลยไม่รู้จะเอาอะไรให้ทาน เจอกระต่ายน้อยจะไปคาบหญ้ามาให้ฤาษีฤาษีก็ไม่ไม่รับประทานหญ้าเนาะ นะจะหาอะไรมาให้ดีเนาะ ก็เลยเห็นว่า นอกจากเนื้อในสรีระนี้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรควรแล้วล่ะ ก็เลยไปหาฤาษี พูดเป็นสื่อสื่อสารกับฤาษีได้ นะในครั้งนั้นสัตว์ทั้งหลายมันพูดเป็นภาษามคธเมื่อก่อนเนี่ยในยุคที่ มนุษย์เจริญสัตว์ทั้งหลายเจริญเนี่ย นะมีความเจริญมากเนี่ย สัตว์มันสื่อสารกันได้นะ สื่อสารกันได้ เหมือนเราพูดกับนกแก้วนกขุนทองให้มาให้มันหัดพูดนี่แหละแต่เมื่อก่อนนี่ไม่ต้องได้หัดนะสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์สื่อสารกันได้ หลังจากนั้นมนุษย์มีความโหดร้าย มีความโหดร้ายนี่สัตว์เดรัจฉานก็เลยพากันหนีไปอยู่ป่าไม่อยู่ไม่อยู่ข้องเกี่ยวกับมนุษย์ สัตว์ก็เลยมีภาษาของสัตว์มนุษย์ก็เลยมีภาษาของมนุษย์เลยสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขากลัวมนุษย์มากนะเมื่อก่อนนี้สัตว์ในยุคพระศรียาเมตไตรสัตว์กับมนุษย์จะจะสื่อสารและอยู่คุกคีกันได้อีกเพราะว่า ในยุคนั้นมันจะมีต้นกระพึกสัตว์มนุษย์ไม่ต้องไปเบียดเบียนสัตว์กินไงมันมีต้นกระพึกให้กิน นะเพราะฉะนั้นสัตว์ก็จะมีเมตตาต่อกันได้หมดนะเป็นมิตรกันนะเป็นมิตรกัน ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย เพิ่นก็สื่อสารกันกับฤาษี บอกว่าเราจะขอสละร่างกายนี้เป็นทานฤาษีนี่ก็เป็นเป็นพระอินทร์แปลงร่างมาด้วยนะพอมาก็ก็เลยบอกว่า เรานี่ต้องการจะสละชีวิตเป็นทานขอให้ท่านฤาษีนี่ ก่อกองไฟขึ้น เพราะว่าถ้าฤาษีนี่จะมาฆ่าเราเนี่ยก็ก็เป็นผิดศีลใช่ไหม เราจะต้องการสละชีวิตตัวเองเพิ่นก็เลยก่อกองไฟขึ้น ฤาษีก็เป็นเทวดาเนาะ เพิ่นก็อยากมาลองจิตว่าเอ๊ะเราต้องการสละชีวิตเป็นทานเนี่ย กระต่ายตัวนี้มันจะสละชีวิตได้จริงไหมก็เลย นะเป็นฤาษีมา มาลองนะมาลองมาอยู่คุกคีแล้วก็มาลองเราก็จะถวายเนื้อให้แก่ฤาษี ฤาษีก็ก่อกองไฟใช้ไฟทิพย์เนาะ เสร็จเรียบร้อยก็ กองไฟในกระโดดยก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 รอบดูกองไฟกองไฟมัน มันแดงดีแล้ว อ่ามันมีฐานด้วยอ่าพอดีแล้วล่ะ เราจะตัดสินใจกระโดดเข้ากองไฟแล้วบัดนี้ ก่อนจะกระโดดเข้ากองไฟเพิ่นก็สลัดขนปุดปัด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 แล้ว ฤาษีก็เลยถามว่าเอ้า ท่านทำไมไม่รีบกระโดดเข้ากองไฟเลยสลัดขนทำไม ข้าพเจ้ากลัวว่าพวกหมัดพวกเห็บอยู่ในอยู่ในหนังของข้าพเจ้ามันยังอยู่กลัวจะสั้นกลัวสัตว์เหล่านั้นจะเสียชีวิต เราสลัดขนเพราะสลัดเห็บหมัดเหล่านี้ออกไป เราจะสละชีวิตเราผู้เดียวเห็นไหมยังห่วงศีลอยู่อีก <laughs> สลัดขน ฤาษีก็โอ้อัศจรรย์แน่เลย ก็เลยโดดเข้าย่องเข้าไปในกองไฟจริงๆเลยนะ พอเข้าไฟก็อยู่ในกองไฟนั่นแหละก็เลยนิ่งๆอยู่เอ๊ะไฟของฤาษีทำไมเย็น อ้าว เราก็เลยเนรมิตเข้าไปเราเป็นเทวดาว่างั้นไฟนี่ก็เป็นไฟทิพย์มันไม่ร้อนหรอก เราเพียงแค่มาลองใจของท่านเอง เอ๊ะท่านทำไมถึงกล้าสละชีวิต ท่านมุ่งต่ออะไรมุ่งต่อสวรรค์หรือมุ่งต่ออะไร กระต่ายน้อยก็เลยบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยทำความเพียร การให้ทานสละชีวิตนี้ไม่ได้มุ่งต่อสวรรค์นะ ไม่ได้มุ่งต่อพรหมโลกนะ แต่ข้าพเจ้ามุ่งตรงต่อโพธิญาณคือการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเห็นไหมในชาติเป็นกระต่ายเองพระเจ้าก็ ให้ทานก็มุ่งปรารถนาโพธิญาณนะ เนี่ยพวกเราก็ดีก็เหมือนกันสละทำบุญอะไรก็แล้วแต่มุ่งปรารถนาเพื่อสู่มรรคผลนิพพาน อันนี้เป็นการทำทาน นะให้ถึงแดนพ้นทุกข์ได้